สวัสดีครับ วันนี้พบกับ KruSing เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นการสอนแบบวิธีเต็มนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ 0.55 ซ้ำนะครับ การที่เราจะเปลี่ยน 0.55 ซ้ำให้เป็นเศษส่วนได้นะครับ KruSing จะเริ่มจากการกำหนดให้ n เท่ากับ 0.55 ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว n ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 0.555 ไปเรื่อยๆนะครับ 555 ตัวนี้นะครับเป็น 5 ซ้ำเนาะไม่ใช่การหัวเราะนะครับครูกำหนดให้ 0.55 ซ้ำตัวนี้นะครับเท่ากับ n เป็นสมการที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราดูตัวนี้ครับ 0.55 ซ้ำถ้าเราปิดจุดด้านบนตรงนี้มันคือ 0.5 ใช่ไหมนะครับ 0.5 มันจะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง นั่นหมายความว่าให้เรานำสมการที่ 1 คูณด้วย 10 นะครับ สมการที่ 1 คูณด้วย 10 จะได้อะไรครับ 10n เท่ากับอะไรครับ 5.555 ไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะมีบางคนงงนะครับ สมการที่ 1 คูณด้วย 10 หมายความว่าเอา 10 ตัวเนี้ยไปคูณในสมการที่ 1 นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา 10 คูณ n ก็จะได้ 10n 10 คูณ 0.55 ซ้ำก็จะได้ 5.55 ซ้ำหรือ 5.555 ไปเรื่อยๆ นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ณ ตอนนี้เราได้สมการที่ 2 และสมการที่ 1 นะครับ งั้นนำสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 จะได้อะไรครับ 10n ลบด้วย n นะครับ เท่ากับ 5.555 ไปเรื่อยๆนะครับ ลบด้วย 0.555 ไปเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับ หมายความว่าการที่เราบอกว่านำสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 เนี่ย ก็คือให้เอา 10n ลบด้วย n นะครับ ฝั่งเดียวกันนะครับ ลบด้วยกันนะครับ 10n ลบด้วย n และฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น 5.555 ไปเรื่อยๆ ลบกับ 0.555 ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้าย 10n ลบด้วย n จะได้อะไรครับ 9n นะครับ ถูกต้องเก่งมากครับ ในขณะที่ฝั่งขวานะครับ 5.555 ไปเรื่อยๆ ลบกับ 0.555 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าครูเขียนนะครับ ตั้งให้จุดตรงกัน 5.555 ไปเรื่อยๆนะครับ ลบกับ 5 5 5 ไปเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับ นะครับ วางจุดให้ตรงกันเนาะ5ลบ0ก็จะได้ 5 ใช่ไหมครับ ต่อไปตัวหลังเนี่ยหลังจุดทศนิยม5ลบ5ก็ได้0 5ลบ5ก็ได้0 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 0 0 0 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับนั่นหมายความว่ามันได้ 5.0 หรือ 5 นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะได้ 9n เท่ากับ 5 9 คูณอยู่กับ n นะครับนั้น n ก็จะเท่ากับ5ส่วน9นะครับมาจากการหารด้วย 9 ทั้ง2ข้างครับหรือการคูณด้วย1ส่วน9ทั้ง2ข้างนั่นเองมันจะได้ n เท่ากับ5ส่วน9นะครับนะ ได้ n เท่ากับ5ส่วน9นะและ n ของเราก็เป็น อะไรครับ 0.55 ซ้ำตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 0.55 ซ้ำทศนิยมซ้ำของเราเนี่ยเท่ากับ5ส่วน9นั่นเองนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น5ส่วน9นั่นเองนั่นก็คือข้อแรกครับ ต่อไปนะครับข้อที่2 2.3 3 ซ้ำครับ 2.3 3 ซ้ำนะครับ ให้นักเรียนดูตัวนี้ก่อน 2.3 3 ซ้ำมันคือ2บวกกับอะไรครับ 0.3 3 ซ้ำ ใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นให้เราเปลี่ยนครับ 0.3 3 ซ้ำให้เป็น เศษส่วนนั่นเองโดยทำคล้ายกันกับข้อ1นะครับทำในทำนองเดียวกันกับข้อ1นะครับ เริ่ม ให้ n เท่ากับ 0.3 3 ซ้ำ เพราะฉะนั้นจะได้ n เท่ากับ 0.333 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่1นะครับหลังจากนั้นให้ดูตัวนี้ครับ n เท่ากับ 0.33 ซ้ำนะครับ 0.33 ซ้ำถ้าเราปิดจุดด้านบนมันคือทศนิยม1ตำแหน่งให้เราคูณด้วย10เพราะฉะนั้นนำ สมการที่1คูณด้วย10จะได้ 10n เท่ากับ 3.33 ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสมการที่2ครับเช่นเดิมนะครับตัวนี้มาจากไหนมาจากการที่เรานำสมการที่1คูณด้วย10นำ10ไปคูณ n นะครับและนำ10ไปคูณ 0.333 ไปเรื่อยๆนะครับคูณทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของสมการที่1เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราได้2สมการแล้วนำสมการที่2นะครับลบด้วยสมการที่1จะได้ 10n ลบด้วย n เท่ากับนะครับในฝั่งขวาก็จะเป็น 3.333 ไปเรื่อยๆนะครับลบกับ 3.333 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ทีนี้ฝั่งซ้ายนะครับ 10n ลบด้วย n ได้อะไรครับ 9n นะครับได้ 9n ฝั่งขวา 3.333 ไปเรื่อยๆลบกับ 0.333 ไปเรื่อยๆเช่นเดิมมันก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นะครับถ้าเราเอา 2 ตัวนี้นะครับวางจุดให้ตรงกันแล้วนำมาลบกันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 3 มันได้ 9n เท่ากับ 3 n ก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน9นั่นเองข้อนี้3ส่วน9สามารถตัดทอนได้หรือไม่ตัดได้นะครับนะใช้แม่3ตัดทอนนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ n เท่ากับ1ส่วน3นั่นเองได้ n เท่ากับ1ส่วน3ข้อนี้ตอบ1ส่วน3เลยไหมครับ ไม่ใช่ถ้าตอบ1ส่วน3เลยผิดนะครับอย่าลืมว่าโจทย์ของเราเป็น 2.333 มันคือ2บวกกับ 0.333 เพราะฉะนั้นดังนั้น 2.333 จะมีค่าเท่ากับ2เศษ1ส่วน3นั่นเองครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบ2เศษ1ส่วน3ครับ ต่อไปนะครับข้อที่3ลบ 13.8773 นะครับลบ 13.8773 ตัวนี้ก็เช่นเดิมในทำนองเดียวกันกับข้อ2นะครับ ลบ 13.8773 ก็คือลบ13บวกกับ 0.873 ให้นักเรียนนะครับเปลี่ยน 0.873 ให้เป็นเศษส่วนครับ นะครับโดยทำในทำนองเดียวกันกับข้อ 1 และข้อ 2 นะครับให้ n เท่ากับ 0.8773 0.8773 นะครับ เพราะนั้น n ของเราจะเท่ากับ 0.8777 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นให้นำสมการที่ 1 คูณอะไร คูณอะไรคูณด้วย10ใช่ไหม นะครับตัวนี้นะครับ เราให้ n เท่ากับ 0.8773 นะครับ ทศนิยมของเรานะครับถ้าเราปิดจุดด้านบนมันจะมีทศนิยมทั้งหมด2ตำแหน่งใช่ไหมครับ0.87 มันจะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้นักเรียนนำสมการที่ 1 คูณด้วย100นะครับ จะได้ 100n เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 87.777 ไปเรื่อยๆนะครับครูกำหนดให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ หลังจากนั้นเดิมก่อนหน้านี้ในข้อ 1 และข้อ 2 เนี่ยเรานำสมการหลังจากได้ตัวนี้ใช่ไหมครับเราจะนำสมการที่ 2 และสมการที่ 1 มาลบกันใช่ไหมครับ แต่ข้อนี้โอเคครับ ข้อนี้ 100n ลบกับ n มันไม่มีปัญหาเนาะถ้าเรานำสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 100 ด้วย 100n ลบด้วย n ไม่มีปัญหาในฝั่งซ้าย แต่ฝั่งขวานะครับถ้าเราเอา 87.777 เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับลบกับ 0.877 ไปเรื่อยๆนะครับ87 ลบ 0 ข้างหน้าได้ 87 ใส่จุดเนาะ7ลบด้วย8ลบไม่ได้เป็นไงครับ ต้องยืมข้างหน้าอีกอันนี้เป็น 17 อันนี้เป็น 6 ใช่ไหมเป็น 86 17 ลบ 8ค่อนข้างเสียเวลาไหมครับเสียเวลาและค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับสร้างความยุ่งยากให้กับชีวิตเราเพราะนั้นเราควรจะทำไงครับให้มันง่ายสำหรับเราใช่ไหมครับ เราควรทำยังไงครับ เราก็ดูจากตัวนี้นะครับให้ n เท่ากับ 0.877 ซ้ำตัวนี้ครับ ตัวที่มันไม่ซ้ำนะครับก็คือ 8 มันมีกี่ตำแหน่งครับ 1 ตำแหน่งทศนิยมที่ไม่ซ้ำของเรามี 1 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นให้เรานำสมการที่ 1 คูณด้วย 10 นะครับจะได้ 10n เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 8.777 ซ้ำนะครับจุด777 ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสมการที่ 3 นะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะครับในสมการที่ 2 และสมการที่ 3 ทศนิยมนะครับตำแหน่งตรงกันหรือยังตรงกันนะครับเป็น 7 เหมือนกันตรงกันนะครับถ้าลบกันเป็นไงครับก็จะเหลือ 0 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนำสมการที่2นะครับลบด้วยสมการที่ 3 จะได้ 100n ลบด้วย 10n นะครับเท่ากับ 87.777 ไปเรื่อยๆนะครับลบกับ 8.777 ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ 100n ลบ 10n ได้ 90n นะครับเท่ากับ 87.777 ไปเรื่อยๆลบกับ 8.777 ไปเรื่อยๆนะครับตำแหน่งทศนิยมด้านหลังลบกันก็หมดเนาะครับจะเหลือ 87 ลบด้วย 8 นะครับได้ 79 มัน n ของเราจะเท่ากับ 79 ส่วน 90 นะครับ 79 ส่วน 90 ตัดทอนอย่างต่ำได้อีกไหมครับ ไม่ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับ ลบ 13.8773 ของเรานะครับจะมีค่าเท่ากับ 79 ส่วน 90 ไหมไม่ใช่นะครับ อย่าลืมลบ 13 ด้านหน้านะครับจะได้ลบ 13 เศษ 79 ส่วน 90 นั่นเองครับต่อไปนะครับข้อที่ 4 0.56 56 ซ้ำนะครับเราจะให้ n เท่ากับ 0.5656 ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น n ของเราจะเท่ากับ 0.565656 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่ 1 ครับ หลังจากนั้นให้ดูตัวนี้ครับ n เท่ากับ 0.5656 ซ้ำ ถ้าเราปิดจุดด้านบนนะครับจะได้เป็น 0.56 ซึ่งมันก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งให้เราคูณด้วย 100 นะครับ นำ100นำสมการที่ 1 คูณด้วย 100 จะได้ 100n เท่ากับ 56.5656 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่ 2 ครับ หลังจากนั้นนะครับให้นำสมการที่ 2 ลบด้วยสมการที่ 1 ครับ จะได้ 100n ลบด้วย n เท่ากับ 56.5656 56 ไปเรื่อยๆลบกับ 0.565656 ไปเรื่อยๆ 100n ลบ n ได้ 99n นะครับเท่ากับฝั่งขวา 56.565656 ไปเรื่อยๆลบกับ 0.565656 ไปเรื่อยๆทศนิยมด้านหลังเป็นไงครับลบกันก็จะหมดเหลือ 0 จะเหลือเฉพาะข้างหน้า 56 ลบด้วย 0 นะครับ 56 ลบด้วย 0 ก็จะได้ 56 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น n ของเราจะเท่ากับอะไรครับ 56 ส่วน 99 นะครับซึ่งข้อนี้ตัดทอนไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบดังนั้น 0.5656 ซ้ำจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น 56 ส่วน 99 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับลบ 45.27373 ซ้ำให้เราแยกก่อนครับลบ 45 บวกกับ 0.2733 ซ้ำครับ อันให้ n แทนอะไรครับ 0.273 73 ซ้ำถูกต้องไหมครับอย่างก่อนหน้านี้ให้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นเศษส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดให้ n เท่ากับ 0.2733 ซ้ำครับ ดังนั้น n ของเรานะครับ n ของเรา นะครับจะเท่ากับ 0.273 73 73 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่1นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ดูตัวนี้นะครับ n ของเราเท่ากับ 0.27373 ซ้ำถ้าเราปิดจุดด้านบนจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ3ตำแหน่งถ้าเป็นทศนิยม3ตำแหน่งให้เรานำ สมการที่1คูณด้วย เท่าไหร่100ไม่ใช่ต้องเป็น 1,000 นะครับให้นำ 1,000 คูณสมการที่1จะได้ 1,000 n นะครับเท่ากับ 273.7373 73 ไปเรื่อยๆนะครับเป็นสมการที่2นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรานำสมการที่2ลบด้วยสมการที่1โอเคละนะครับฝั่งซ้าย 1,000n ลบด้วย n ไม่มีปัญหาแต่ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาตำแหน่งของทศนิยมตรงกันไหม 273.7373 ไปเรื่อยๆ กับ 0.27373 ไปเรื่อยๆนะครับถ้าลบกัน ตำแหน่งของทศนิยมไม่ตรงกันใช่ไหมครับข้างหน้า273ลบด้วย0ก็ได้273 273 7ลบ2ได้5 3ลบ7ลบไม่ได้ใช่ไหมครับต้องยืมอีกนะครับสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตเราใช่ไหมครับเพราะนั้น อย่าเพิ่งเอามาลบกันก่อนนะครับให้เรานำสมการที่1คูณอะไรครับให้ดูจากตัวนี้เหมือนเดิม n เท่ากับ 0.273733 นะครับตัวไม่ซ้ำมี1ตัวคือ2นะครับมันเป็นนิยม1ตำแหน่งใช่ไหมครับ นะให้เราคูณด้วย10จะได้ 10n นะครับเท่ากับอะไรครับ 2.737373 ไปเรื่อยๆเป็นสมการที่3ถ้าเราสังเกตในสมการที่2และสมการที่3ตำแหน่งของทศนิยมด้านหลังนะครับเป็นไงกันครับตรงกันถ้าลบกันมันจะเป็น0นะครับอันให้นำสมการที่2ลบด้วยสมการที่3ครับจะได้ 1,000n นะครับ ลบกับ 10n เท่ากับฝั่งขวาก็คือ 2.73 73 ไปเรื่อยๆ ลบกับ 2.73 73 ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ 1000n ลบด้วย 10n ได้ 990n ครับ เท่ากับฝั่งขวา 273.7373 ไปเรื่อยๆ ลบกับ 2.7373 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือนำ 273 ลบด้วย 2 นะครับ ได้ 271 นะครับอัน n จะเท่ากับ 271 ส่วนด้วย 990 นั่นเองนะครับ ดังนั้น ลบ 45.273 73 ซ้ำของเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นลบ 45 เศษ 271 ส่วน 990 นั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย